สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตร2ตัวล่างตรงๆ ให้สมาชิกได้รับชมกันก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะดูสูตร2ตัวบนตรงๆไปแล้ววันนี้ก็มาดูสูตร2ตัวล่างตรงๆกันบ้างนะ ครับ ก็จะเป็นสูตร10ล่าง2ตัวนะครับสูตรหน่วยล่าง2ตัวจับคู่ชุดก็จะได้4คู่ชุดแบบนี้เลยนะครับ ก็ลงให้สมาชิกได้รับชมกันงวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตร2ตัวล่างตรงๆนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาก็แล้วกันนะสมาชิกนะถ้าชอบสูตรใหม่ก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะฮะ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทร นักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูล ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบค่อยจัดไปนะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะ <coughs> มาดูฮะงวดแรกนะสูตร2ตัวล่างตรงๆงวดแรกสูตรหลัก10ล่างฮะ2ตัวมา1ตัวได้7กับ9ฮะ สูตรหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวเหมือนกันได้9กับ1นะจับคู่ชุดนะฮะ ก็จะจับได้7 9 7 1แล้วก็9 9 9 1นะครับ ผลออก99ตามสูตร ยังไม่เคยลงนะสมาชิกนะยังไม่เคยลง เพิ่งลงงวดแรกนะครับสูตรเก่าหลุด นะครับสูตรเก่าหลุด นะครับ ก็นำสูตรใหม่มาคำนวณให้นะครับ <coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับ ไม่ว่าจะสูตรเข้าสูตรหลุดนะสมาชิกนะผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ <coughs> ถ้าชอบก็ ค่อยว่ากันนะถ้าไม่ชอบนี่ก็มองผ่านนะครับ มาต่อกันนะฮะกับงวดที่2งวดที่2สูตรนะหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ9 7กับ9หลักหน่วยล่าง2ตัวได้1กับ3นะ จับคู่ชุดนะได้4คู่ชุดครับก็จะได้7 1 7 3แล้วก็9 1 9 3นะครับพอออก7 1หลัก10ล่าง7ครับหลักหน่วยล่าง1นะครับ ก็เข้าคู่ชุดนะ7 1นี้ ถูกเป็นงวดที่2ถูกงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3สูตร 2ตัวล่างตรงๆสูตรใหม่นะครับ งวดที่3ย้อนให้ดู4งวดนะครับแต่สูตร มันจะเดินยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมแจกสูตรช่วงท้ายๆแล้วสมาชิกก็ ลองไปย้อนดูนะครับ ลองไปย้อนดูนะครับ นะครับก็ <coughs> ขอแจ้งสมาชิกอีกสักครั้งหนึ่งนะสมาชิกนะสูตรผมลงให้ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าหวยมันจะออกตัวไหน นะ สมาชิกก็ เขียนด่าผมมาเยอะนะครับ สูตร เอาสูตรใหม่มาลงเรื่อยอะไรประมาณนี้ก็ผมก็ต้องจำเป็นนะเอาสูตรใหม่มาลงเพราะว่าสูตรเก่ามันหลุดนะ ถ้าเป็นสูตรคู่ชุดแบบนี้นะแต่สูตรที่เป็นตัววิ่งตัวเด่นตัวอะไรมันก็จะมีเข้าอยู่ นะครับใครที่ชอบสูตรเก่าก็ไปย้อนดูได้นะสูตรเก่ามันก็มีเข้า นะครับ สูตรใหม่ ผมก็จะบอกสูตรใหม่สูตรเก่าผมก็จะบอกสูตรเก่านะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขใดๆทั้งสิ้นถ้าสมาชิกถามใจตัวเองว่าชอบ ตัวเลขค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับสมาชิกนะอ่ะ มาดูงวดที่3มาสูตรหลัก10ล่างได้6กับ8หลักหน่วยล่างได้3กับ5จับคู่ชุดได้4คู่ชุดฮะได้6 3 6 5แล้วก็8 3 8 5พอดอก6 5ครับก็6 5ครับเข้าคู่ชุดนี้ ถูกเป็นงวดที่4นะถูกงวดที่4 มาต่อกันงวดถูกเป็นงวดที่3มาต่องวดที่4นะสมาชิกนะมาต่องวดที่4งวดที่4ก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะฮะได้เลข7กับเลข9หลักหน่วยล่าง2ตัวได้9กับ1นะฮะจับคู่ชุดนะฮะก็จะได้4คู่ชุดก็จะได้7 9 7 1นะ แล้วก็9 9 9 1นะครับพอดอก99หลัก10ล่างก็มาที่เลข9หน่วยล่างนี่ก็มาที่เลข9ครับ ก็ออก99นี่ฮะตัวนี้ ถูกฮะเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4ตามสูตรนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหน สูตรคู่ชุด10หน่วยล่างตรงๆนะครับไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะ อันนี้จะเป็นสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัว ครับ อันนี้หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัว มาดูนะครับ วิธีทำกันสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัววิธีทำนำหลักแสนบวกกัน3ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลข5คงที่ครับบวกกันดูฮะ1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก1ก็ลงท้ายเลข3 3บวก3ลงท้ายเลข6ครับ6บวก7นะครับลงท้ายด้วยเลข3 3บวก8คงที่ 3บวก8คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข8ฮะหลัก10ล่าง ตัวแรกนะครับได้เลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป2 8 9 10ตัวที่2ได้เลข0หลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ0สมาชิกใครที่ชอบหลัก10ล่างเลข8กับเลข0ก็แคปไว้ถ้าใครไม่ชอบเลข8กับเลข0นะก็กรุณามองผ่านไปได้เลยนะครับสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับว่า ผมก็ยังไม่รู้เลยว่างวดที่จะถึงนี้ มันจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่า ผมก็คำนวณตามสูตรนะครับฉะนั้นก็สมาชิกใครที่นะครับเพิ่งเข้ามารับชมนะ ก็ อย่าพึ่งนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าพึ่งผีผาม <laughs> นะครับก็ให้ดูสูตรไปก่อนก็ได้นะสมาชิกนะก็ให้ดูสูตรไปก่อนนะฮะ ถ้าสูตรมันเข้าแคบสูตรไว้ก็สมาชิกก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้อะ มาต่อกันนะหลักหน่วยล่างนะ2ตัวมา1ตัวเหมือนกันหน่วยล่าง มาดูวิธีทำนำหลัก แสน นะบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักหน่วยล่างอีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่ นะครับ นี่เลขคงที่ เอาบวกกันดูฮะ1บวก1นะครับลงท้ายด้วยเลข2นะ2บวก1นะฮะลงท้ายด้วยเลข1 1บวก9นะครับลงท้ายด้วยเลข0 0บวก3คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข3เป็นตำแหน่งแรก3บวกเพิ่มเป็น2แต้ม นะ3 4 5อ่ะ หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวก็ได้3กับ5นะสมาชิกนะจับ คู่ชุดกันก็จะได้4คู่ชุดนะสมาชิกนะสมาชิกแคปสูตรก่อนเดี๋ยวผมค่อยนำไปจับคู่ชุดให้นะครับ แคปสูตรเป็นที่เรียบร้อย <coughs> หมวดนี้ หลัก10ล่าง2ตัวก็คือ8กับ0ครับ หลักหน่วยล่าง2ตัวก็คือ3กับ5นะครับ ถ้าใคร นะครับ ผมไปเร็วรูปภาพมันไปเร็ว สมาชิกก็สามารถ กดหยุด ไว้ก่อน นะครับ กดหยุดไว้ค่อยแคป หน้าจอไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาจับคู่ชุดฮะ83 85 03 05สมาชิก4ชุดนี้ ชอบก็จัดไปไม่ชอบมองผ่าน สูตรผมทำตามสูตรที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้มันจะมาหรือเปล่าพิจารณาเอาเองถ้าชอบตัวเลขก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่ 1/6/66 รอลุ้นกัน หวยสัญจร จะมาไหม4ชุดนี้ นะครับ83 85แล้วก็03 05ชอบค่อยจัดไม่ชอบมองผ่าน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้นะสมาชิกนะ สรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้ในช่องแอดทรนักคำนวณนะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ